เจ้าอนุวงศ์ทำไมถึงต้องปราชัย เรียบเรียงโดยสุวิทย์ ธีรศาสตร์วัฒน์ สงครามเจ้าอนุวงศ์เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2369 ต้นรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 เป็นประวัติศาสตร์ตอนที่สำคัญมากในทางประวัติศาสตร์ไทยและประวัติศาสตร์ชาติลาว ในประวัติศาสตร์ชาติไทยบันทึกว่าสงครามครั้งนี้เป็นสงครามของพวกกบฏ หัวหน้ากบฏคือเจ้าอนุวงศ์เป็นคนไม่ดี พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวครั้นทรงพยศเป็นหมื่นเจษฎาบดินทร์ ทรงโปรโมทเจ้าอนุวงศ์ที่ทูลขอพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงแต่งตั้งเจ้าราชบุตรวงเล็บโยของเจ้าอนุวงศ์ขึ้นเป็นเจ้านครจำปาสักเพราะเชื่อมั่นในความจงรักภักดีของเจ้าอนุวงศ์ซึ่งเคยช่วยรบกับพม่ามาหลายครั้ง แต่เมื่อเจ้าอนุวงศ์ทรงเป็นกบฏในต้นรัชกาลที่ 3 พระองค์จึงทรงแค้นพระทัยมากทรงสั่งให้ทำลายเวียงจันทร์มิให้เป็นเมืองขึ้นอีกต่อไป ในประวัติศาสตร์ถือว่าสงครามเจ้าอนุวงศ์เป็นสงครามที่ควรยกย่องเพราะเป็นสงครามปลดแอกชาวลาวให้พ้นจากการเป็นเมืองขึ้นของไทยผลของสงครามใหญ่หลวงนักโดยเฉพาะการกวาดต้อนประชาชนจากเวียงจันทร์และลาวฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงมาตั้งถิ่นฐานในภาคกลางและภาคอีสานจนเป็นเหตุให้ประชากรลาวเหลือน้อยจนถึงทุกวันนี้วงเล็บปัจจุบันประเทศลาวมีประชากร 5.7 ล้านคนภาคอีสาน 21.7 ล้านคนในปีพุทธศักราช 2546 แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นที่จะเสนอบทความนี้ประเด็นที่จะนำมาเสนอก็คือการวิเคราะห์สาเหตุของความพ่ายแพ้ของเจ้าอนุวงศ์เพื่อให้หายสงสัยว่ากองทัพของเจ้าอนุวงศ์แพ้เพราะอะไรเพราะฝ่ายไทยมีอาวุธดีกว่าหรือเพราะฝ่ายไทยมีกำลังที่มากกว่าหรือเพราะฝ่ายลาวประเมินกำลังของพันธมิตรและศัตรูผิดไปหรือเพราะหลายๆปัจจัยโดยจะกล่าวถึงสาเหตุของสงครามและก็สงครามโดยสังเขปต่อไปนี้ สาเหตุโดยสงครามพอสังเขป หลักฐานที่เป็นที่สุดของฝ่ายไทยก็คือจดหมายเหตุที่มีเรื่องราวปราบกบฏเวียงจันทร์ซึ่งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้เรียบเรียงไว้สรุปไว้ดังนี้ 1. ไทยปกครองลาวและภาคอีสานทั้งหมดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2322 ปลายแผ่นดินสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโดยปกครองลาวเป็น3ส่วนคือแคว้นหลวงพระบางแคว้นเวียงจันทร์แคว้นจำปาสัก แต่ละแคว้นไม่ขึ้นแก่กันขึ้นกับกรุงเทพมหานคร ช่วงรัชกาลที่2เกิดกบฏสามเกียบโง้งในปีพุทธศักราช 2362 เป็นกบฏของชาวขานในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศลาว กองทัพของเวียงจันทร์นำโดยของราชบุตรโยวงเล็บราชบุตรองค์ที่3ของเจ้าอนุวงศ์ปราบกบฏข่าลงได้ เจ้าอนุวงศ์เสนอให้รัชกาลที่2ทรงแต่งตั้งราชบุตรโยเป็นเจ้าครองนครแคว้นจำปาสัก ขุนนางชั้นผู้ใหญ่ของไทยส่วนหนึ่งไม่เห็นด้วยเพราะเกรงว่าจะทำให้เจ้าอนุวงศ์ทรงมีอำนาจมากขึ้น แต่รัชกาลที่2ทรงเชื่อกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ว่าถ้าลาวเข้มแข็งจะช่วยป้องกันไม่ให้ยวนขยายอำนาจเข้ามา การที่รัชกาลที่2ทรงแต่งตั้งราชบุตรโยเป็นเจ้าครองนครแคว้นจำปาสักส่งผลให้เจ้าอนุวงศ์มีอำนาจเพิ่มมากขึ้น เพราะสามารถจะบังคับบัญชาว่ากล่าวบ้านเมืองทางชายพระราชทานอาณาเขตให้แต่งตั้งด้านทางเหนือลงมาทางตะวันออกจนจิตแดนกัมพูชา เจ้าอนุวงศ์ก็มีใจกำเริบมากขึ้น 2. เจ้าอนุวงศ์ทูลขอแบ่งครัวเรือนชาวเวียงจันทร์ที่ก่อต้อนมาสมัยกรุงธนบุรีกลับเวียงจันทร์คืน รัชกาลที่3ทรงปฏิเสธเพราะเห็นว่าหากยอมก็จะมีคนกลุ่มอื่นที่ไทยกวาดต้อนมาพากันกำเริบเอาอย่างบ้าง เมื่อไม่พระราชทานตามพระประสงค์ เจ้าอนุวงศ์รู้สึกอัปยศกลับไปเวียงจันทร์ก็ตั้งตัวคิดจะเป็นกบฏ 3. เจ้าอนุวงศ์ทรงเห็นว่าการที่ยวนขยายอำนาจเข้ามาในเขมรตั้งแต่รัชกาลที่2ไทยก็ยอมเพราะไทยเกรงจะเกิดศึกกระหนาบข้างไทยพม่าไทยยวน เจ้าอนุวงศ์ทรงเอาใจออกห่างจากไทยไปฝักใฝ่ยวน หากเวียงจันทร์แยกตัวไทยก็คงได้ยวนเป็นที่พึ่ง ไทยก็อาจจะไม่กล้าทำศึกหลายด้าน 4. มีข่าวลือเวียงจันทร์ในปีพุทธศักราช 2369 ว่าไทยวิพาทกับอังกฤษ อังกฤษจะยกทัพเรือมาตีกรุงเทพ จึงเป็นโอกาสเหมาะที่เวียงจันทร์จะออกหน้าก่อการกบฏ เพื่อความเป็นธรรมต่อเจ้าอนุวงศ์จึงนำเหตุผลฝ่ายลาวมาเปรียบเทียบกับหลักฐานฝ่ายไทย นักประวัติศาสตร์ลาวที่เด่นที่สุดเป็นที่ยอมรับของลาวในสมัยสังคมนิยมก็คือดร.มยุรีและดร.เผยพันธ์ ง้าวศรีวัฒน์ได้วิเคราะห์สาเหตุของสงครามเจ้าอนุวงศ์ไว้ดังนี้ 1. นโยบายของบางกอกที่พยายามทำให้ลาวกลายเป็นสยามทำให้ลาวกลายเป็นแขวงหนึ่งของรัฐสยาม โดยดร.มยุรี ดร.เผยพันธ์ตีความจากการสักเลขในภาคอีสานในต้นรัชกาลที่3ว่าเป็นความพยายามที่จะกลืนกินชาติลาว 2. ไทยกดขี่ลาวมาก โดยด็อกเตอร์ทั้งสองได้ยกกรณีไทยให้คนลาวไปตัดต้นตาลที่จังหวัดสุพรรณบุรี แล้วขนตาลไปสมุทรปราการ กับเกณฑ์ชาวลาวไปตัดต้นไผ่ 5,000 ลำ เพื่อเอาไปปิดขวางทางน้ำเพื่อป้องกันการโจมตีของอังกฤษ 3. เจ้าอนุวงศ์ถูกขุนนางผู้ใหญ่ฝ่ายไทยหลายคนพูดจาทำกิริยาดูหมิ่น ถูกเจ้าราชโอรสรองของเจ้าอนุวงศ์ และเป็นผู้ควบคุมคนลาวไปตัดต้นตาลที่สุพรรณบุรีขนน้ำไปปากน้ำไม่พอใจเรื่องที่คนไทยพูดดูหมิ่นและกดขี่ชาวลาวดังมาก ถึงทำให้ไปทูลเจ้าอนุวงศ์ว่าข้าพเจ้าไม่ขอเป็นขี้ข้าพวกคนไทยแล้ว 4. ประเด็นเศรษฐกิจ ไทยพยายามปิดล้อมในการส่งสินค้าออกไปทางเขมรซึ่งขุนนางไทยผูกขาดการค้าอยู่การขูดรีดส่วยจากลาวเป็นสาเหตุของการทำสงครามในครั้งนี้ด้วย สงครามพอสังเขป ในยุค 180 ปีก่อน ของไทยต่างจากสงครามในสมัยปัจจุบันที่เราจะเห็นข่าวในโทรทัศน์อย่างมากกล่าวคือในยุคนั้นสงครามมีเป้าหมายหลักอยู่ที่การเก็บทรัพย์จับเฉลยกลับมาไว้ในเมืองหลวงของตนส่วนการยึดครองพื้นที่เป้าหมายนั้นเป็นเรื่องรอง หากมีกำลังมากก็จะยึดครองพื้นที่ของศัตรูด้วยหากมีกำลังน้อยก็จะไม่ยึดพื้นที่ของฝ่ายศัตรู แต่จะยึดเป็นในฐานะเมืองปกครองประเทศราชซึ่งวิธีหลังนี้ไทยใช้กับล้านนาล้านช้างเขมรและหัวเมืองมาลายู สำหรับเจ้าอนุวงศ์นั้นมีเป้าหมายทำสงครามคือการปลดแอกจากการเป็นเมืองขึ้นของไทยสำหรับวิธีการปลดแอกของเจ้าอนุวงศ์ทรงวางแผนเอาไว้ก็คือระดมพลจากเมืองที่เวียงจันทร์บังคับบัญชามาไว้ที่เมืองเวียงจันทร์กับจำปาสัก เพื่อฝึกทหารพร้อมรบยิ่งขึ้นแล้วส่งขุนนางพร้อมทหารส่วนหนึ่งออกไปเกลี้ยกล่อมในหัวเมืองต่างๆทางภาคอีสานให้เข้ากับร่วมรบกับเจ้าอนุวงศ์ ส่วนการเข้าตรีกรุงเทพก็ตีได้ก็ตีถ้าดูทีท่าก่อนมีการป้องกันที่เข้มแข็งก็จะไม่ตีแต่จะกวาดต้อนประชาชนตามหัวเมืองรายทางที่กองทัพลาวผ่านมากลับไปไว้ที่เวียงจันทร์และนครจำปาสัก นอกจากนี้ เจ้าอนุวงศ์ยังได้ส่งทูตไปชักชวนเกลี้ยกล่อมให้ยวนหลวงพระบางหัวเมืองล้านนามีน่านแพร่ลำปางลำพูนและก็เชียงใหม่เข้าไปช่วยพระองค์ด้วยเพราะลำพังเวียงจันทร์จำปาสักกำลังน้อยกว่าฝ่ายไทยมาก ทูตที่ส่งไปที่ยวนไปก่อนก็ระดมพลไว้ที่เวียงจันทร์ของเจ้าอนุวงศ์ แต่แคว้นแต่ละหัวเมืองทั้งหก ที่ได้กล่าวมาข้างบนส่งไปหลังจากที่มีการระดมพลหมายความว่าเจ้าอนุวงศ์ทรงตัดพระทัยทำสงครามก่อนที่จะรู้ว่าอาณาจักรยวนแคว้นและก็หัวเมืองทั้งหกแห่งนั้นจะเข้าร่วมสงครามกับพระองค์หรือไม่ อันนี้เป็นการตัดสินพระทัยที่รีบร้อนเกินไป เพราะปรากฏภายหลังจากการทำสงครามที่ดำเนินไปแล้วว่าอาณาจักรยวนกับแคว้นและก็หัวเมืองทั้งหกนั้นมิได้เข้าช่วยการทำสงครามในครั้งนี้แต่ถึงตอนนั้นก็สายเกินไปเสียแล้ว สำหรับเมืองทางอีสานที่เจ้าอนุวงศ์ส่งขุนนางและก็ทหารไปเกลี้ยกล่อมนั้นปรากฏว่าผลของการเกลี้ยกล่อมที่ระดับแตกต่างกันไปกล่าวคือมีสองเมืองที่เข้าร่วมอย่างเต็มที่ก็คือนครพนมกับจตุรัส อีก9เมืองที่เข้าร่วมไม่เต็มที่เท่าที่สองหัวเมืองแรกคือ ขุขันธ์สระบุรีหล่มสัก ชนบท ยโสธรสุรินทร์ปักธงชัยขอนแก่นสกลนคร และเมืองที่เป็นเมืองท่าไม่เข้าร่วมและถูกทหารฝ่ายเจ้าอนุวงศ์ฆ่าก็คือเมืองเขมราชกาฬสินธุ์ภูเวียง ภูเขียวชัยภูมิหล่มสัก และขุขันธ์สำหรับขุขันธ์ตอนแรกให้ความร่วมมือดีมากแต่ภายหลังเจ้านครจำปาสักวงเล็บเจ้าราชบุตรโยเกิดไม่ไว้ใจจึงฆ่าเสีย สำหรับการทำสงครามกล่าวโดยย่อคือกองทัพฝ่ายเจ้าอนุวงศ์ตอนแรกวงเล็บช่วง6เดือนจากเดือนตุลาพุทธศักราช 2369 ถึงมีนาพุทธศักราช 2369 ณ ปัจจุบันพ.ศ. 2370 มีกำลังประมาณ 17,660 ถึง 35,000 คน ช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภาพุทธศักราช 2370 มีกำลังประมาณ 40,000 ถึง 50,000 คน กองทัพของลาวยกเข้ามาทั้งสองสายหลักคือสายแรกยกจากเวียงจันทร์เข้ามาทางสองทางก็คือหนองบัวลำพูกับสกลนคร จากหนองบัวลำพูตรงเข้ามายึดเมืองโคราชส่วนทางสกลนคร ยกมาทางกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดตามลำดับ สายที่สองยกมาทางจำปาสักเข้ามาทางอุบลราชธานีแล้วแยกเป็นสองทาง ทางหนึ่งเข้าไปทางสุวรรณภูมิอีกทางยกไปทางศรีสะเกษขุขันธ์ สังขะ สุรินทร์บุรีรัมย์ประโคนชัยและก็นางรอง การปะทะกันระหว่างกองกำลังฝ่ายกู้ชาติเวียงจันทน์จำปาสักกับเมืองรายทางมีน้อยมาก ส่วนหนึ่งเพราะเห็นด้วยกับการกระทำของฝ่ายกู้ชาติ แต่เจ้าเมืองกรรมการเมืองส่วนหนึ่งไม่เห็นด้วยเพราะเป็นการกบฏ เกรงว่าจะต้องเผชิญหน้ากับการโต้ตอบของฝ่ายไทย แต่เจ้าเมืองไม่มีกำลังพอที่จะต่อต้านกำลังของฝ่ายกู้ชาติ จึงจำต้องยอม และก็เห็นด้วยกับฝ่ายกู้ชาติ กองทัพเวียงจันทน์จำปาสักก่อต้อนประชาชนจากพื้นที่เขตโคราชลุ่มน้ำชีตอนต้น 11 เมือง พื้นที่ลุ่มน้ำชีตอนกลางถึงตอนปลายอีก 7 เมือง พื้นที่ตอนใต้ 9 เมือง พื้นที่ลุ่มน้ำจำปาสัก 8 เมือง รวม 35 เมือง พื้นที่เมืองใกล้กรุงเทพที่สุดก็คือสระบุรี เมืองศูนย์กลางการปกครองหลักของกรุงเทพมหานคร ในภาคอีสานก็คือโคราช ก็ถูกยึด 37 วัน ก็ถูกกวาดต้อนประชาชนราว 18,000 คน หากรวมประชากรทั้งสิ้น 35 เมือง ที่ถูกกองทัพของฝ่ายเวียงจันทน์นครจำปาสักก่อต้อนไปรวมประมาณ 54,300 คน ถึง 95,200 คน การกบฏของเวียงจันทน์จำปาสักในครั้งนี้ ประกาศกู้ชาติ ในต้นเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2369 ระดมพลและฝึกทหารราว 3 เดือน ระหว่างเดือนตุลาคม ถึงกลางเดือนมกราคม พุทธศักราช 2369 รัฐบาลกรุงเทพจึงทราบข่าวกบฏ หลังจากที่ฝ่ายกบฏได้ดำเนินการไปแล้วถึง 5 เดือน วันที่รัฐบาลทราบข่าวกบฏยกกำลังมาถึงสระบุรี ซึ่งห่างจากกรุงเทพเพียง 110 กิโลเมตร และใช้เวลาเดินทัพเพียง 3-4 วัน แสดงให้เห็นว่าการข่าวของไทยล้าหลังมาก แต่โชคดีที่ฝ่ายไทยกองทัพของฝ่ายกบฏไม่ได้บุกยึดกรุงเทพ แต่ตัดสินใจยกทัพกลับพร้อมกับเก็บทรัพย์สินและก็ฝ่ายเฉลยกับเวียงจันทน์นครจำปาสัก กบฏครั้งนี้ใหญ่หลวงมาก ในสายตาของรัฐบาลไทย เห็นได้จากการออกคำสั่งเกณฑ์กำลังจากหัวเมืองทางภาคกลาง ภาคเหนือขึ้นไปจนถึงหลวงพระบาง แม้กระทั่งทางภาคใต้เกณฑ์ทหารไปถึงนครศรีธรรมราช แต่อย่างไรก็ตามกำลังหลักที่รัฐบาลไทยได้ใช้ที่มีระบบจริงๆ เป็นกำลังจากภาคกลางและก็ภาคเหนือตอนล่าง วงเล็บ พิษณุโลก พิจิตร นครสวรรค์ กำแพงเพชร สุโขทัย พิชัย ตาก เชียงทองเดิน วงเล็บ กองทัพไทยเดินทัพเข้าสู่ภาคกลางและภาคอีสาน 5 ทาง คือเข้าทางอีสานใต้ประโคนชัย บุรีรัมย์ ตีค่ายมูลเข่งที่พิมาย สุวรรณภูมิ ยโสธร อุบลราชธานี จำปาสัก จากจำปาสักตีขึ้นไปถึงแม่น้ำโขง ผ่านทางเขมราช มุกดาหาร นครพนม สกลนคร ทัพนี้มีบทบาทเด่นที่สุดคือ แม่ทัพคือ พระยาสุภาวดี หรือเจ้าพระยาบดินทร์เดโช ในเวลาต่อมา ทัพที่สอง ยกเข้ามาทางปากช่องโคราช มุ่งหน้าเข้าตีหนองบัวลำพู ทัพที่สามผ่านสระบุรี ด่านขุนทด แล้วเป็นทางเดียวกับทัพที่สอง ทัพที่สี่ผ่านสระบุรี ตีเข้าเพชรบูรณ์ หล่มสัก ทัพที่ห้าจากพิษณุโลก ตีเข้าหล่มสัก และแบ่งส่วนหนึ่งยกทัพไปที่ด่านซ้าย เมืองเลย มีเป้าหมายที่เวียงจันทร์ อีกส่วนหนึ่งจากหล่มสัก ตีเข้าเมืองหนองบัวลำพู กองกำลังของฝ่ายเวียงจันทร์จำปาสักมี5แห่ง ที่ตั้งอยู่ทางมูลเค็งยโสธร หล่มสัก หนองบัวลำพู และก็เวียงจันทร์ การรบที่ดุเดือดที่สุดคือการรบที่หนองบัวลำพู ซึ่งฝ่ายลาวต่อต้านอย่างเหนียวแน่น ในการรบ 3 วันถึง 4 วัน ในเดือนพฤษภาคม และก็ 10 ถึง 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2370 ในที่สุดฝ่ายไทยก็ตีแตกทุกแห่ง เจ้าอนุวงศ์เมื่อทราบข่าวว่าหนองบัวลำพูแตกก็เสด็จหนีไปที่เมืองยวน กองทัพยึดเมืองเวียงจันทร์ในวันที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2370 หลังจากที่รัฐบาลไทยทราบข่าวกบฏประมาณ 3-4 เดือน นับว่ากองทัพไทยมีประสิทธิภาพสูงมาก แต่การที่กบฏได้ยุติเพียงนั้น เพราะภายหลังจากฝ่ายไทยได้เก็บทรัพย์เก็บเสลยกลับมาแล้ว เจ้าอนุวงศ์ซึ่งเสด็จลี้ภัยไปอยู่ที่เมืองยวน 1 ปี 78 วัน ก็เสด็จกลับมาที่เมืองเวียงจันทร์อีก พร้อมกับคณะทูตยวน ซึ่งเดินทางเข้ามาเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษให้กับเจ้าอนุวงศ์ ในวันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2371 หลังจากที่มาถึงเวียงจันทร์ได้2 วัน ทหารลาวก็ฆ่าฟันทหารไทยตาย 300 คน ที่รักษาการในเวียงจันทร์ตายเกือบหมด เจ้าพระยาราชสุภาวดี ได้รวบรวมกำลังทหารแถวเมืองเสลภูมิ ยโสธร กลับมาตีตอบโต้กำลังของฝ่ายลาว ซึ่งนำโดยราชวงศ์ที่บ้านบกหวานใต้ เมืองหนองคาย ลงมาเล็กน้อย สู้กันจนแม่ทัพทั้งสองบาดเจ็บ แต่ในที่สุดกองทัพลาวก็แตก ทัพไทยก็เข้ายึดเวียงจันทร์ได้เป็นครั้งที่สอง ในวันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 70 ส่วนเจ้าอนุวงศ์เสด็จหนีไปที่เมืองยวนเมื่อครั้งก่อน แต่ไปไม่รอด เจ้าน้อยเมืองพวนได้แจ้งที่ซ่อนตัวของเจ้าอนุวงศ์ให้แก่ฝ่ายไทยทราบ ฝ่ายไทยจึงจับเจ้าอนุวงศ์และก็เชื้อพระวงศ์ส่งที่กรุงเทพ พร้อมทำลายเมืองเวียงจันทร์เสียราบ ส่วนเจ้าอนุวงศ์และเชื้อพระวงศ์ถูกขังประจานที่ท้องสนามหลวง 7-8 วัน ก็ป่วยเป็นโรคลงโลหิตพิลาไลย เมื่อชนสาได้ 61 ปี ครองราชย์จากพ.ศ. 2347 70 รวม 23 ปี เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของนครเวียงจันทร์ วิเคราะห์สาเหตุความพ่ายแพ้ของเจ้าอนุวงศ์ หลักฐานที่ใช้ในการวิเคราะห์สาเหตุความพ่ายแพ้ของเจ้าอนุวงศ์ มาจากหลักฐานชั้นต้น คือจดหมายเหตุรัชกาลที่ 3 ซึ่งบันทึกในขณะเกิดเหตุ โดยเฉพาะการรายงานของแม่ทัพนายกองขุนนาง บันทึกคำให้การของเชลยที่ไทยจับมาหลายคน ตลอดจนนิราศทัพเวียงจันทร์ ซึ่งหม่อมทัพเจ้าทรงนิพนธ์ พระองค์ทรงเป็นทหารของกรมหมื่นเสนีบริรักษ์ ซึ่งเป็นแม่ทัพหน้าในการรบที่หนองบัวลำพู ทรงเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดอันอย่างดุเดือดว่า วงเล็บนิราศเมืองเวียงจันทน์นี้สำหรับนักพิมพ์มติชนได้ตีพิมพ์เผยแผ่ในปีพุทธศักราช 2544 เป็นเอกสารชั้นต้นที่สำคัญมากสำหรับการศึกษาสงครามของเจ้าอนุวงศ์ สาเหตุของความพ่ายแพ้ของเจ้าอนุวงศ์ตรงตามตำราของซุนบู และเหมาเจ๋อตุงที่ได้กล่าวว่า รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง แต่เจ้าอนุวงศ์ทรงรู้เฉพาะกำลังของฝ่ายตน แต่ทรงไม่รู้กำลังของฝ่ายศัตรูคือฝ่ายไทย ประเมินผิดในฝ่ายที่พระองค์ทรงเห็นว่าเป็นพันธมิตรของพระองค์คือยวน หลวงพระบาง เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน 1. เจ้าอนุวงศ์ประเมินกำลังของฝ่ายไทยผิด คิดว่าแม่ทัพนายกองรุ่นใหม่ๆที่เก่งๆ คงจะมีน้อยกว่าแม่ทัพนายกองรุ่นเก่าๆสมัยรัชกาลที่ 1 ซึ่งเป็นการประเมินที่ผิด สงครามเจ้าอนุวงศ์ทำให้แม่ทัพนายกองไทยเก่งกาจกล้าหาญหลายคน อาทิ เช่น กรมหมื่นนเรโยธี แม่ทัพหน้าบริเวณลุ่มแม่น้ำชีตอนต้น เจ้าพระยาราชสุภาวดี แม่ทัพไทยด้านภาคอีสานตอนกลาง อีสานตะวันออก และพระยาเพชรพิชัย แม่ทัพหน้าลุ่มแม่น้ำป่าสัก 2. เจ้าอนุวงศ์ประเมินพันธมิตรของตัวเองผิดพลาดไปหมด ทรงคิดว่าลาวพุงดำอันประกอบไปด้วยเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ และน่าน จะเข้าช่วยพระองค์ พระองค์ทรงส่งทูตไปชักชวนลาวพุงดำหลายครั้ง ซึ่งเป็นลาวด้วยกัน ไทยปกครองแบบประเทศราชตั้งแต่พุทธศักราช 1317 ก่อนที่ไทยจะปกครองล้านช้าง 5 ปี บางเมืองเช่น น่าน มีความสนิทสนมกับเจ้าราชบุตรง้าวของเจ้าอนุวงศ์มากขนาดไหน ดื่มน้ำสาบานเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว สำหรับหลวงพระบาง เจ้าอนุวงศ์ก็ส่งทูตไปเกลี้ยกล่อมให้เป็นพรรคพวก ถึงแม้จะเคยขัดแย้งกันมาก่อนหน้านั้นหลายครั้งด้วยกัน เจ้าอนุวงศ์ก็ทรงมองหลวงพระบางในแง่บวกว่า คราวนี้เป็นศึกระหว่างลาวกับไทย อย่างไรเสีย หลวงพระบางเวียงจันทร์ก็เป็นลาวด้วยกัน อย่างไรเสียน่าจะช่วยลาวมากกว่าไปช่วยไทย เจ้าอนุวงศ์ทรงสนิทสนมกับปลัดจันทา ปลัดยศน้อยสองคนนี้เป็นปลัดเมืองสระบุรี เป็นลาวพงดำ ปลัดสองคนนี้ไปเกลี้ยกล่อมให้หัวเมืองล้านช้างที่ห้าให้มาช่วยเวียงจันทร์หลายครั้ง ส่วนเมืองน่านก็มีหนังสือไปบอกให้เมืองแพร่ ลำปาง เชียงใหม่ ยกทัพมาช่วยเวียงจันทร์ตีกรุงเทพ โดยในหนังสือได้บอกให้ยกทัพมาช่วยรัชกาลที่3ซึ่งถูกรวมพระราชวังบวร แย่งชิงอำนาจ แต่ล้านช้างก็ไม่ได้ตกหลุมพรางง่ายๆ เพราะเป็นการก่อกบฏต่อไทยเป็นเรื่องใหญ่มาก ไทยจึงเกณฑ์กำลังจากหัวเมืองประเทศราชจะมาปราบกบฏเหมือนที่ทำกับเวียงจันทร์ ประชาราษฎร์ใดไม่มาช่วยตามคำสั่งของรัฐบาลไทยก็จะถือว่าเป็นกบฏไปด้วย ดังนั้นทางที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับประเทศราชก็คือ อยู่ฝ่ายไทย แต่ก็อยู่ฝ่ายไทยอย่างฉลาดคือ ยกทัพไปเวียงจันทร์แต่ไปช้าที่สุด เมื่อไปถึงไทยก็ยึดเวียงจันทร์ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนกลางของหลวงพระบางก็ให้อยู่กับฝ่ายไทยเหมือนล้านนา กล่าวโดยสรุปก็คือพันธมิตรที่เจ้าอนุวงศ์ทรงคาดหวังว่าจะอยู่ฝ่ายพระองค์นั้นเมื่อเริ่มต้นสงคราม แต่เมื่อเคลื่อนไหวทัพไปไกลแล้ว พระองค์ทรงพบว่าหลวงพระบางและก็ห้าหัวเมืองของล้านนาไม่มีท่าทีชัดเจนว่าจะอยู่ฝ่ายพระองค์ พระองค์จึงตรัสขอร้องให้หัวเมืองล้านนาทั้งห้าวางตัวเป็นกลาง พระองค์ก็ทรงพอพระทัยแล้ว แต่พระองค์ก็ต้องผิดหวัง เพราะหัวเมืองทั้งหก ที่ได้กล่าวมาแล้วก็เข้าร่วมกับฝ่ายไทยทั้งหมด สำหรับยวนเป็นอาณาจักรที่เจ้าอนุวงศ์ทรงคาดหวังมากจะเป็นพันธมิตรของพระองค์ก็ส่งทูตไปเจรจาหลายครั้ง พระองค์ขอร้องให้ยวนโจมตีไทยที่ปากน้ำเจ้าพระยา ยังไม่ทันได้คำตอบจากยวน พระองค์ก็ทรงตัดสินพระทัยทำสงครามไปแล้ว องค์ตากุนแม่ทัพเมืองใหญ่ของฝ่ายยวนในยวนก็เห็นด้วยว่าที่พระองค์จะทำสงครามกับไทย แต่จักรพรรดิมินหม่างทรงรู้ว่าราชวงศ์จักรีมีพระคุณต่อจักรพรรดิยาลอง ในการทำสงครามกู้ชาติราชวงศ์เหวียนขึ้นมาได้ การมาช่วยลาวโจมตีไทยก็เป็นเหมือนคนอกตัญญู ประกอบกับขณะนั้นเกิดหริวาระบาดในเมืองยวนคนตายเป็นจำนวนมาก จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นกล่าวได้ว่ายวนจึงวางเฉยต่อการชักชวนของเจ้าอนุวงศ์ดังกล่าว ก็ถือว่าเป็นการคิดผิดของเจ้าอนุวงศ์ที่คิดแค่ว่าทหารไทยของรัชกาลที่1จะเป็นทหารที่เข้มแข็ง แต่รัชกาลที่2ที่3จะเป็นทหารที่อ่อนแอ แล้วก็คิดผิดว่าหัวเมืองต่างๆจะเข้าร่วมกับพระองค์เอง โดยที่พระองค์ทึกทักไปเองครับ ก็นี่ก็เป็นเหตุผลทั้งหมดที่ทำให้ทำไมทัพของเจ้าอนุวงศ์ถึงปราชัยในศึกสงครามกบฏเจ้าอนุวงศ์ครับ จะปลดแอกคนลาวแต่ทำไม่สำเร็จ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับบ่าวต้นด้วยนะครับ สวัสดีครับ